สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้ก็มาดูเรื่องราวน่ารักน่ารักนะครับของสาวไทย นักตบสาวไทยกันครับ แน่นอนว่าเราก็มีมิตรภาพดีๆ ได้เห็นกันอยู่เสมอนะครับของสาวไทย ล่าสุดสาวไทยอย่างเตยแล้วก็พี่น้องนะครับ ก็เข้ามาเม้นให้กำลังใจบริตเฮอร์บอร์ดด้วยนะครับ ที่เราก็ทราบกันดีว่าเบลเยียมก็ตกชั้น VNL ไป และต้องคัดเลือกเพื่อขึ้นมาเล่นใหม่ในปีหน้านะครับ เธอเก่ง แฟนๆ หลายคนก็ชอบเธอมากนะครับ และให้กำลังใจเธอ โดยเตยได้เม้นใน IG แล้วก็บอกว่า ทั้งหมดคือเกมที่ดี ฉันรักและรอดูต่อไป ในขณะที่พี่น้องนะครับก็เข้ามาเม้นอีโมจิสู้ๆ แล้วก็แข็งแกร่งนะครับ ก็เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักมิตรภาพดีๆ ของสาวไทยนะครับ ที่มีให้ต่อเพื่อนร่วมวงการอยู่เสมอ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆครับ ซึ่งเตยเองตอนที่บริตเฮอร์บอร์ดเธอแข่งนะครับ เตยก็เคยลงสตอรี่เชียร์ด้วย น่ารักมากๆครับ